เร็วๆเสียงเพลง ให้รถไฟลงมา
ครับ
ให้รถไฟลงมาเซนต้า
อะไร
ได้
ขาว
พี่ฟอนบอกว่าเซนต้าขาวมาก
โอ้พี่ดูดิ คนละโทนอะ
พร้อมยัง
พี่บอลมาแล้ว ฝั่งนี้ทำไม
พี่พี่แกเป็นซาแซงของมึง
ฉันอยากยืนฝั่งนี้ทำไมมีปัญหา
มึงนั่นแหละ
เลิกเล่น
อ่ะ พร้อมยัง อ่ะเป็นยังไงบ้างมาร่วมงานวันนี้พี่เพิร์ธมาปีที่เท่าไหร่แล้วลูก
ครับ โอ้
พี่เพิร์ลเป็นเจ้าประจำของที่นี่
โห น่าจะ4-5 ปีแล้วครับก็รู้สึกดีใจนะมิ้นต้องยังแบบเชิญพวกเรามาครับก็รู้สึกว่ามิ้นแต่ละปีมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็รู้สึกดีมากๆ
ครับผม ผมเคยมา2 ปีครับผมใช่ก็ถือว่าแบบโหงานปีนี้งานใหญ่มากยิ่งใหญ่มากครับผมก็รู้สึกดีใจครับผมที่ได้มาร่วมงาน
อ่า
แล้วปีนี้มาครั้งแรกที่ต้องมาเดินคู่กันด้วย
ครับ
มีความเคอะเขินยังไงบ้างเรามีคู่
โอ้เขิน ตอนลงมาแบบ
ยังไม่รู้จะทำยังไงเลย
ถ้า เราจะเดินกันยังไงดี
เออเราจะทำหน้ากันยังไงดี
ใช่เพราะปกติก็จะแบบไม่เคยแบบเดินอันนี้คืองานแรกเลย
ที่เดินคู่ที่มีคู่เดิน
ใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้าง พอมันต้องเดินคู่กันมันจะต้อง take care กันยังไงหรือว่ามันจะต้อง ส่งซิกกันยังไงว่าเฮ้ยซ้ายขวา
ก็ ถามต้าก่อนต้าจะเอาดึงหรือว่าจะเอาแบบน่ารักจะยิ้มหรือว่าจะดึงต้าบอกว่าดึงไหมพี่เขาดึงกันหมดเลย
อืม
เราก็เลยลงมาก็แบบ แบบนี้
ถ้าน่ารักต้องทำยังไง
ต้องทำ
น่ารักยังไง อันนี้แค่ยิ้มก็น่ารักแล้วโอ้ย
อ่ะเฮ้ย
เกิ
สงสารพี่บ้างพี่ถามบ้าง
น เกิน
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
คู่ของเราวันนี้มันเคมีมันลงตัวมันโอเคแล้วหรือยัง
จริงๆต้องขอบคุณน้องนะที่แบบ มาเล่นเรื่องนี้ครับแล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เล่นกับซานต้านะแบบทำงานกับน้องแล้วสบายใจ จากที่ผมไม่เคยทำอะไรหลายๆอย่างแล้วกันรู้สึกว่า น้องเขาได้แบบชวนผมทำหลายๆอย่างเปิดโลกใบใหม่ของผมแล้วก็ต้องขอบคุณน้องมากๆที่เข้ามาเป็น partner
ผมนี่ต้องขอบคุณพี่เพิร์ธแบบสุดๆมากกว่าครับผมเพราะว่ารู้สึกดีใจมากๆคือไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้มายืนอยู่แบบณจุดนี้แบบได้มาเล่นซีรีส์กับพี่เพิร์ธอะไรอย่างเงี้ยเพราะในสายตาเราคือแบบพี่เพิร์ธคือแบบดังมาก
โอ้
โอ้
เฮ
ย้
ย
ย
ไม่ขนาดนั้นนะเขินเลย
พี่เขาหล่อมากอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ใช่รู้สึกดีใจมากครับแล้วก็ดีใจที่แบบ
น้องก็หล่อครับ
ชวนทำอะไรก็พี่เขาก็ทำตามหมดครับ
แต่ย้อนกลับไปตอนที่ จะเดาว่าใครจะมาคู่กับพี่เพิร์ธมันเป็นแซนต้ามาอันดับหนึ่งก่อนที่ค่ายจะประกาศ
อ่า
เรารู้สึกไงหลายคนเดาถูก
<laughs> ก็ตกใจครับหลาย
หลายคนเหรอหลายคนรู้เหรอครับ
ใช่
คนเลยเหรอ
เหรอ
เดาถูกแซนต้าแน่นอน
เออ
อ๋อ
ไม่ต้องมีเงาก็รู้ว่าเป็นแซนต้า
โอ้
โอ้แต่พวกเราสองคนไม่รู้เลยนะ
ใช่ตอนแรกครับ
ไม่แต่ตอนที่เขาบอกว่าเราจะได้มา มาเล่นคู่กับเขาอะไรเงี้ยแล้วแบบแฟนๆเขา แค่เงาเขาก็แบบเชียร์แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมรู้สึกตกใจเหมือนกันเพราะว่าเอาจริงๆตัวผมเองก็ไม่ได้คิดเหมือนกันว่าแบบจะได้มาเล่นคู่พี่เพิร์ธอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่
รู้สึกดีใจมากๆครับผมที่ทุกคน
แบบ support
แบบ support ใช่ครับ
จริงๆผมแบบครับ
ไม่งั้นถาม รู้สึกของแซนต้าก่อนแซนต้ารู้ตอนไหนที่ว่าเราต้องมาคู่กับพี่เพิร์ธ
ตอนไหนนะใกล้ๆใกล้ๆกับตอนใช่ไหม
ใกล้ครับมันกระชั้นชิดมากครับการแบบเตรียมงานแล้วก็คือแบบผู้ใหญ่เขาก็
ใช่ครับผม อืม
cast แบบ cast มาครับว่าเฮ้ยคนไหนจะรับบทเป็นกันได้แบบสมบูรณ์อะไรแบบนี้ครับเขาก็เลยแบบเลือกมาแล้วก็บวกกับให้ต้าไป
ใช่
cast
อ่าใช่ครับผม
แล้วก็ได้เรื่องนี้มาใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วผมแบบผมรู้สึกว่าพอได้เห็นน้องอะรู้สึกว่าโอเคเลยแบบน้องสามารถทำงานในระยะเวลาสั้นแต่เตรียมบทออกมาได้ดีมากๆ
ครับ
อ่ะในส่วนของเพิร์ธได้มีการร่วมในการแสดง
ซึ่ง
ครับ
ความคิดเห็นไหมว่าคนไหนที่จะมาเป็นเคมีคู่
จริงๆมีผู้ใหญ่เขาถามครับว่าเป็นใครดีแต่ผมมันไม่ค่อยได้
ไม่ใช่
ใช่แล้วเขาก็เลยบอกว่าซานต้าน่าจะโอเคเลยอะไรเงี้ยผมก็เฮ้ยลองดูไหนๆก็แล้ว
แล้วแว็บแรกที่รู้ว่าเป็นผมรู้สึกไง
ดีใจผมดีใจมากเพราะจริงๆอะผมรู้จัก
เออ โอ้
แป๊บนึงถ้าเมื่อกี้รู้ได้ไงว่าเป็นผมแล้วถ้าตอบมาเสียใจขึ้นมาทำไงอ่ะคำตอบว่ามันไม่ชี้นำอ่ะ
แป๊บนึงนะโอ้ นี่คือคำตอบคือแบบว่ามันล็อกคำตอบเลยนะว่าแบบโอเค
ดีใจ
ต้องดีใจแล้วพี่ต้องดีใจแล้ว
ผมดีใจ เอาล็อกคำตอบ
แซนต้าดีนะยังเป็นเพิร์ธนะถ้าเป็นคนอื่นนะ shot feel แล้วนะ
เออเสียใจครับ
เฮ้ย
ดีใจมากที่ได้เล่นกับน้องก็แบบโอเคเลย
พอได้มาร่วมงานกันเป็นยังไงบ้างคะเคมีเรา
สนุกผมรู้สึกว่า ผมเปลี่ยนไป หลายๆอย่าง
มีแต่คนบอกนะว่าคุณเปลี่ยนไป
จากใช่ผมเปลี่ยนไปเยอะมาก
อืม
สมัยก่อนคือพี่แบบไม่ได้เล่นโซเชียลไม่ได้อะไรอ่ะเนี่ยก็รู้สึกว่าซานต้าเป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้เรา เปลี่ยนแปลงไปในหลายๆอย่าง
เออแล้วทำไมเราถึงยอมทำคอนเทนต์กับเขาอะ
ก็
เต้นน่ะเราเป็นสาย
อะไรนะครับ
ทำไมเออโดยปกติการที่จะให้พี่เพิร์ธเต้น
ล็อกเท่ๆถึงหน้าเราจะมาเต้น TikTok กับเขาเหรอ
ยอมน้องแค่คนเดียวค่ะ
ยาก เลิก
มันอยู่เป็นกันอะ จริงๆพอมาร่วมงานมันปรับตัวกันยากไหมเพราะว่าพอมาถึงปุ๊บแล้วต้องนับหนึ่งกันเลย
ครับ
ครับผม
ผมรู้สึกว่าไม่ยากมากครับเพราะว่าน้องเขาเข้าหาผมด้วยกับบวกกับผมก็เปิดกับน้องอะครับมันก็เลยระยะเวลาสั้นๆแต่มันทำให้เราสนิทกันใช่
แต่ด้วยความที่เราแบบนิสัยเหมือนกันด้วยเออมันก็เลยแบบมีหลายๆอย่างที่คลิกกัน
อืม ใช่แล้วหลายหลายๆคนอาจจะคิดว่าซานต้าเป็น extrovert แต่จริงๆเขาเป็น introvert นะ
เออ
เออใช่เป็น introvert
จริงเหรอ
นี่ใช่ครับผม
แต่แบบเนี่ยหลายๆคนจะแบบงงคิดว่าเป็น
<laughs>
extrovert
แต่ว่าที่ผ่านสื่อค่อนข้างที่จะดูสดใสมากเลยนะ
อ๋อ
ใช่เขา
อ่า
อ่ะแล้วไปอยู่ในโลกเป็นยังไงต่างคนก็ต่าง introvert
เป็น introvert ที่สดใสแล้วกัน
อืมเหรอ
introvert ที่
อ๋อ
เออ
สดใสแค่กับพี่เพิร์ธคนเดียวครับ
เออไม่แต่ว่าคือ
แล้วแซนต้าหนักไหมแซนต้าหนักไหม
สบายมากค่ะ
แต่สีหน้าเราดู
แต่หน้าแดง
ครับหน้าแดง
สีหน้าเราแบบ
หน้าแดงว่าผมเขินหรือเปล่า
เออ
แต่ตอนเรารู้ไหมว่าเขาเป็นคนแบบไหนหมายถึงว่าแซนต้ารู้ไหมว่าเพิร์ธเป็นคนแบบ เออเขานิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราให้ไปทำอะไร รู้ไหมว่าเขาเป็นสไตล์
เอาจริงๆอ่ะโดยพื้นฐานผมรู้อยู่แล้วแหละว่าแบบพี่เพิร์ธเป็นคนนิ่งๆแบบไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย ขี้อายด้วยเขาเป็นคนขี้อายใช่แต่ว่า
ใช่ใช่
อะไรนะ
<laughs> แต่พอผมแบบชวนเขามาก็เขาก็ทำได้เขาก็แบบ happy ครับ
พี่ย้อนกลับไปตอนชวนครั้งแรกอะปฏิกิริยาเขาว่าทำไงอะเวลาที่ตอนที่เราชวนเขาไปเต้นอะ
ผมถ้าในใจผมนะผมไม่อ่ะลองดู
เฮ้ยแต่ที่คุณแสดงออกคือแบบคุณอยากทำมากเลยนะ
แบบมา เออลองดู
เออ
เปิดโลกใหม่ๆมา
เออ
แต่ตอนที่ดูคุณติดใจนะคะ
ไหนๆก็แล้ว ก็
ทุกเต้นทุกคลิปเลย
นี่เพื่อน้องไง
เฮ้ย
คือถ้าหมายถึงว่าถ้า
นี่
เป็นคนอื่นพี่เพิร์ธไม่เต้น
ก็เต้นได้ครับแต่ส่วนตัวเป็นคน ไม่ค่อยชอบเต้นเท่าไหร่แต่ก็อยากลองแบบอะไรใหม่ๆบ้าง
อย่างล่าสุดก็มีช็อต ค่อนข้างฟินนะคะหอมแก้ม
ครับ
มันยังไงคะมันต้องทำถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อ๋อล่าสุดคลิป
อันนี้ต้องถามคุณแล้วแหละ
มันยังไง
บอกเลยว่าในซีรีส์นี่มากกว่านี้ให้ติดตามดีกว่า
เอ้ย
รำคาญ
จริง <laughs>
<laughs>
แต่ก็คือแต่คือคุณดูเข้ากันสนิทกันง่าย
ง่ายครับ
ง่ายมาก
มันเป็น introvert ที่สนิทง่ายแปลกๆอธิบายไม่ถูกเหมือนกันใช่
ซึ่งกับคนอื่นเราจะไม่ค่อยเจอ mood นี้กันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
มูลนะมวล
mood mood
มูลเอามูดมูด
mood mood mood
อ๋อโอเค
เออ
มูดด้วย
มูดได้ยินเป็นมุม
อ่ะฝาก จะได้เห็นซีรีส์เมื่อไหร่ยังไงฝาก
ครับผมก็ฝากซีรีส์นะครับสายรหัสเทวดาของพวกเราด้วยนะครับใกล้จะ on แล้ว
ใช่
อืม
จริงเหรอ
ก็มี
ได้เพราะว่าใช่เพราะว่าพี่กอล์ฟบุ๊กต้นพฤศจิกา
ใกล้จะ on แล้วเหรอ
โอ้ยรู้เลย
รู้แล้ว
อ่
จริงเหรอ
ของเราเรื่องที่สองก็ต้องมกรา
า ครับ จริงๆคือมันจะอธิบายแบบนี้ก่อนดีกว่าแบบที่ผู้ใหญ่สั่ง
อืม
มันอยู่ในจักรวาลเดียวกัน
มานะ <laughs> ว่า
พี่ผู้ใหญ่สั่งมา
ใช่
ผู้ใหญ่สั่งมา
ไม่พี่เพิร์ธโดน
สามารถพูดได้เหรอผู้ใหญ่สั่งมา
ครับ
ปรับนะ
จริงเพราะว่าหลายๆหลายๆคนอาจจะยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับสายรหัสเทวดาอยู่ว่ามันจะแบ่งเป็น10
อืม อ่า
10 10แต่จริงๆมันไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ
มันคือ30ตอนเนี่ย
มันคือจักรวาลเดียวกัน
อ่า
มันจากจักรวาลเดียวกันมันจะไหล
ใช่ครับผม มันคือเรื่อง
รวมๆกัน
อ่
เดียวกัน
ครับ
า
แต่ว่า
อ๋อแปลว่าหมายถึงว่าเราก็จะได้ดูใน part ตั้งแต่พฤศจิกา
ของเราเป็น part two ก็ประมาณปลายธันวา
ใช่ ก็จริงๆก็คือจะโผล่มาตั้งแต่อันแรกเลยครับ
ไม่แต่โผล่มาตั้งแต่ตอน
ใช่
ใช่
มันจะ
เป็นเรื่องหลักของเราเป็นเรื่อง
ใช่ครับ
ของเราถ่ายไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วของเขาประมาณ80
โอ้น่าจะต้นๆอยู่เลยมั้งครับของเรา อืมก็
ประมาณถ่ายไป 4-5 คิวครับ
ประมาณนั้นใช่
โอ้ก็เริ่มอยู่
ใช่
ได้ดูแน่ปลายปี
โอเคค่ะ
ครับฝาก
ฝาก
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับผมพวกเราตั้งใจกันเต็มที่แล้วก็รวมๆพี่นักแสดงทุกๆคนนะครับผมตั้งใจกันมากๆนะครับยังไงฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
กระทรวง
อะไร
พี่ขอบคุณนะครับ
เป็นคนอย่างนี้แล้วเหรอ
<laughs>